หน่อยลูกสวัสดีค่ะวันนี้ป้าดาจะพามาเลาะทุ่งนาอันเขียวขจีนะคะ ทำไมลูกหืมหืม อ่ะมาอีกตัวหนึ่งอืมทำไม หืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง หน้าบ้านป้าดานะคะน้ำก็แห้งแห้งค่ะ ทุ่งนาแถวสุพรรณบุรีก็จะเขียวขจี เขียวเขียว ไอ้หนูอย่าไปลุยข้าวเขาลูก กินใบข้าวก็ทำไมล่ะลูกฮะ สนุกกันใหญ่ กำนันกำไร อืมอร่อยแล้วลูก อร่อยไหม อร่อยไหม แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว หน้าข้าวแถวนี้ก็จะไม่มีหญ้านะคะเพราะว่าเขาจะฉีด ฉีดยาคุมหญ้า ฉีดยาฆ่าหญ้า ก็เลยจะมีแต่ต้นข้าวสวยๆเขียวๆอย่างเงี้ย เขียวไหมคะพี่น้อง ธรรมชาติหาได้จากหน้าบ้านเราเอง ป้าดาชอบชอบ ป้าเดินมากับหมาสองตัวไปค่ะไปค่ะเดินเที่ยวกัน ไอ้หนูขึ้นมาลูก ตามลาย กำไรไม่ไปวิ่งค่ะลูก มานี่ ไปค่ะเดินเที่ยวทุ่งนากับหมาสองตัว เดี๋ยวเขาตำรวจมาจับนะนั่นน่ะลงนาเขาน่ะไม่เอา ไม่เอาเลย ไปลูกไป เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงนี้นะคะ เดิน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 ไปสู่นู้นเลยนะ เดินออกกำลังกายยามเย็นกันนะจ๊ะ มาจ้า ใครจะเดินกับป้าดาก็มาเลย ทางนี้ก็ไม่มีอะไรให้เก็บนะคะ มีตำลึงค่ะเนี่ย ตำลึง ตำลึงข้างทาง แต่วันนี้ป้าดายังไม่เก็บนะคะ วันนี้ไม่มีเมนูอะไรทำ สนุกกันใหญ่ สนุกกันใหญ่ ฮะ ไปกลับบ้าน เดี๋ยวลงมา พี่น้องเห็นรอยตัดกล้วยไปไหมคะ กล้วยป้าดาปลูกไว้ต้นแรกกอแรกเลย ยังไม่ทันแก่ดีเลย ขโมยมันมาลักตัดไปแล้ว ตัดทีเดียวสองเครือเลยค่ะ เนี่ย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 เหลือแต่ต้นไว้ให้ดูต่างหน้า ไอ้หัวขโมยเนี่ย ตอนนี้กำลังให้ตำรวจเขาตามสืบอยู่ ทั้งบ้านก็มีกล้วยอยู่เท่านี้ ยังจะมาขโมยอีก อุตส่าห์ปลูกรดน้ำมาตั้งเกือบจะปีนึงแล้ว มาดูต้นเฟิร์นข้าหลวงของป้าดานะคะ ปลูกไว้ริมน้ำ สวยเชียว อยู่ในร่มมะขามค่ะ งามเชียว ชอบละสิ ริมน้ำเนี่ย อากาศดี ใช่ไหมจ๊ะ?